สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง การหาผลลบโดยการตั้งลบที่มีการกระจายครั้งที่2นะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะพาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 67 ถึง 69 เลยนะคะ มาเริ่มกันเลย การหาผลลบโดยการตั้งลบที่มีการกระจายในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำมันจะเป็นการลบที่มีการกระจายตัวเลข 2 ครั้งนั่นเอง จะเป็นยังไงมาเริ่มจากแบบฝึกหัดหน้าที่ 67 เลยนะคะ ข้อที่ 1 112 ลบ 24 วิธีการเราเอาจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยลบกันก่อน เอา 2 ลบกับ 4 ก่อน 2 ลบกับ 4 ได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่ง 2 มันน้อยกว่า 4 ไม่สามารถลบได้ เราไปยืมตัวที่อยู่ในหลัก 10 ก็คือเลข 1 1ให้เขายืมไปแล้วจะเหลือ 0 2 กลายเป็น 12 12 ลบ 4 นับ 4 ให้ถึง 12 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 เหลือ 8 เขียนเลข 8 ลงไป จากนั้นในหลัก 10 0 ก็ลบ 2 ไม่ได้อีกเช่นเคย ซึ่ง 0 มันน้อยกว่า 2 ก็ไปยืมตัวที่อยู่ในหลักร้อยก็คือเลข 1 1 โดนยืมไปเหลือ 0 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 2 นับ 2 ให้ถึง 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือ 8 จากนั้นดึง 0 ลงมา แสดงว่าข้อนี้ตอบ 88 ซึ่งหลักร้อยคุณครูเคยสอนไปแล้วว่าถ้าหลักร้อยเป็น 0 เราจะไม่เขียนลงไปนะคะ เพราะว่าเราจะไม่อ่านหลักร้อย ต่อมาในข้อที่ 2 นะคะ 305 ลบ 186 เราใช้ 5 ลบ 6 ก่อนเลย ซึ่ง 5 มันน้อยกว่า 6 ลบไม่ได้ก็ไปยืม 0 อ้าว ฉันไม่มีเหมือนกัน 0 ไม่มี 0 ไม่มีก็ต้องไปยืม 3 ตัวที่ต้องไปยืมก็คือหลัก 10 ต้องไปยืมหลักร้อยมาให้ 3 เหลือ 2 0 ตัวนี้กลายเป็น 10ทีนี้ 0 มีจำนวนอยู่แล้ว 10 5 สามารถมายืมได้แล้ว 10 โดนยืมไป ตัดทิ้งเหลือ 9 5 กลายเป็น 15 15 ลบ 6 ได้แล้วค่ะ นับ 6 ให้ถึง 15 เลยกำมือไว้และนับต่อเลย 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เหลือ 9 นะคะ จากนั้น 9 ลบ 8 9 ลบ 8 เหลือ 1 2ลบ1เหลือ 1 ข้อที่ 2 ตอบได้แล้ว 119 โอเค มาดูข้อที่ 3 กันค่ะเด็กๆ 200ลบ123หลักหน่วย 0ลบ3ไม่ได้ไปยืมหลัก 10หลัก 10 ก็เป็น 0 เหมือนข้อที่ 2 เลย ลบไม่ได้เหมือนกันไปยืมหลักร้อย หลักร้อยเหลือ 1 2 เหลือ 1 0 ตัวนี้กลายเป็น 10 ค่ะ ทีนี้ฉันมายืมได้แล้วหลักหน่วย ยืม 10 เหลือ 9หลักหน่วยกลายเป็น 10จากนั้น 10ลบ3นับ 3 ให้ถึง 10 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 เหลือ 7 นะคะ 9ลบ2นับ 2 ให้ถึง 9 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 เหลือ 7 ค่ะ 1ลบ1เหลือ 0ข้อนี้ก็เลยตอบ 77อย่าเอาหลักร้อยมาเขียนนะคะ เพราะมันเป็น 0 มาดูข้อที่ 4 กัน 917ลบ729 เอา 7ลบ9มันน้อยกว่า ไม่ได้ไปยืม 1 1 เหลือ 0 7 เป็น 17 17ลบ9นับ 9 ให้ถึง 17 ค่ะเด็กๆกำมือไว้ นับต่อเลย 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 เหลือ 8 0ลบ2ไม่ได้ไปยืม 9 9 เหลือ 8 ลดลงไป 1 0 กลายเป็น 10โอเค 10ลบ2นับ 2 ให้ถึง 10 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือ 8 8ลบ7เหลือ 1 ตอบ 188มาดูข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายของหน้า 67 กันนะคะ 813ลบ516 3ลบ6มันน้อยกว่า ลบไม่ได้ไปยืม 1 1 เหลือ 0 3 เป็น 13 13ลบ6นับ 6 ให้ถึง 13 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 เหลือ 7จากนั้น 1 โดนยืมไปเหลือ 0 0ลบ1ไม่ได้นะคะ 0 ไปยืม 8 8 เหลือ 7 0 กลายเป็น 10 10ลบ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือ 9 นะคะจากนั้น 7ลบ 5 5 6 7 เหลือ 2 ตอบ 297 มาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 68 กัน ข้อที่ 1 ทีนี้ 845 ลบ 458 เขาจะให้เราตั้งตัวเลขเอง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย อันนี้ 458 5 ลบ 8 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า 5 มันน้อยกว่า ไปยืม 4 4 เหลือ 3 5 กลายเป็น 15 15 ลบ 8 นับ 8 ให้ถึง 15 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 เหลือ 7 3 ก็ลบ 5 ไม่ได้ เพราะน้อยกว่าอีก ไปยืม 8 8 เหลือ 7 ค่ะ 3 กลายเป็น 13 13 ลบ 5 เรานับ 5 ต่อให้ถึง 13 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 เหลือ 8 7 ลบ 4 4 5 6 7 เหลือ 3 แสดงว่าข้อนี้ตอบ 387 ง่ายมากเลย เด็กๆ น่าจะเริ่มทำได้แล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 460 ลบ 394 เราก็เขียนตัวเลขลงไป จากนั้นนำ 0 ลบ 4 ค่ะในหลักหน่วย ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะมันน้อยกว่า 0 ไปยืม 6 6 เหลือ 5 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 4 นับ 4 ต่อให้ถึง 10 กำมือไว้เลยค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 เหลือ 6 ค่ะ จากนั้น 5 ก็ลบ 9 ไม่ได้ ไปยืม 4 4 เหลือ 3 5 กลายเป็น 15 15 ลบ 6 นับ 15 ลบ 9 โทษที นับ 9 ให้ถึง 15 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 เหลือ 6 เหมือนกัน ส่วน 3 ลบ 3 เหลือ 0 ข้อนี้ตอบ 66 นะคะ ห้ามเอา 0 มาเขียนนะ ต่อมาข้อที่ 3 643 ลบ 487 เรานำหลักหน่วยเลข 3 ลบ 7 ไม่ได้ค่ะ เพราะ 3 มันน้อยกว่า ห้ามเลยนะคะ ห้ามเอาตัวล่างขึ้นไปลบตัวบน ห้ามลืมเด็ดขาด ต้องไปยืมอย่างเดียว ยืม 4 4 เหลือ 3 3 เป็น 13 ลบ 7 นับ 7 ต่อให้ถึง 13 ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 เหลือ ต่อมา3ลบ8ไม่ได้เช่นกันไปยืม6 6เหลือ5 3เป็น13ลบ8นับ8ต่อเลย8แล้ว9 10 11 12 13เหลือ5จากนั้น5ลบ4ง่ายมากเลยเหลือ1ตอบ156ข้อที่4นะคะ511ลบ335 1ลบ5ค่ะ1มันน้อยกว่าใช่ไหมเราก็ไปยืมตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลข1 1โดนยืมไปเหลือ0หลักหน่วย1กลายเป็น11 11ลบ5นับ5กำมือไว้ต่อให้ถึง11 5แล้ว6 7 8 9 10 11เหลือ6นะคะ0ก็ลบ3ไม่ได้ไปยืม5 5เหลือ4 0กลายเป็น10นะคะ10ลบ3นับ3ต่อไปเลย3แล้ว4 5 6 7 8 9 10เหลือ7นะคะ4ลบ3เหลือ1ข้อนี้ก็เลยตอบ176โอเค มาดูข้อที่5ข้อสุดท้ายกัน1,000นะคะข้อนี้ 1,000 ลบ142จะเป็นข้อที่ส่วนใหญ่ทำผิดกันเยอะมากเพราะมีการยืมต่อไปหลายทอดวิธีการทำเหมือนข้อที่1ที่2ในหน้าที่แล้วเลยก็คือ0มันลบ2ไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าห้ามเขียน2ไปนะไม่ใช่เอา2ไปลบ0นะต้องยืมตัวถัดไปซึ่งตัวถัดไปก็คือเลข0อีก0ก็ไม่มีตัวให้ยืม0ก็เลยต้องไปยืมตัวถัดไปก็คือเป็นเลข0อีกก็ไม่มีให้ยืมอีกก็ต้องไปยืมตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดก็คือเลข1 1โดนยืมไปแล้วเหลือ0 0ตัวนี้กลายเป็น10ห้ามเป็นตัวหลังกลายเป็น10ก่อนนะต้องตัวที่อยู่ข้างกัน แล้ว0ในหลักหน่วยหลัก10มายืมก่อนหลัก10มายืม0ตัวนี้เหลือ9และ0ตัวนี้กลายเป็น10แทน จากนั้นอ้าวโอเคหลัก10มีแล้ว ให้ยืมไปเหลือ9ตัวนี้กลายเป็น10โอเคก็จะเป็น9 9แล้วก็10นะคะ จากนั้นเอา10ลบ2นับ2ต่อให้ถึง10เลยค่ะ2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ8นะคะ 9ลบ4 4 5 6 7 8 9 เหลือ 5 ส่วน 9 ลบไป 1 ก็เหลือ 8 0 ตัวที่อยู่ข้างหน้าบอกแล้วเราจะไม่เขียนนะคะ เราตอบไปเลยข้อนี้ตอบ 858 เป็นยังไงกันบ้าง พอจะทำกันได้ไหมคะ เอามาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายหน้าที่ 69 กันค่ะ หน้าที่ 69 จะเหมือนเป็นการเล่นเกมทายปัญหากันด้วย เรามาดูโจทย์ 8 ข้อแล้วไปตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 972ลบ694 เอา 2ลบ4ก่อนเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่า 2 มันลบ 4 ไม่ได้นะคะ ไปยืม 7 7 เหลือ 6 2 กลายเป็น 12 นับ 4 ต่อไปให้ถึง 12 กำมือเอาไว้ แล้วนับขึ้น 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 เหลือ 8 6ลบ 9 ไม่ได้ไปยืม 9 9 ตัวนี้เหลือ 8 ส่วน 6 กลายเป็น 16 16ลบ 9 9 10 11 12 13 14 15 16 เหลือ 7 นะคะ จากนั้น 8ลบ 6 6 7 8 เหลือ 2 ข้อที่ 1 เราได้คำตอบแล้วก็คือ 2 นั่นเองนะคะ มาดูข้อที่ 2 1ลบ 4 ไม่ได้ไปยืม 3 3 เหลือ 2 1 กลายเป็น 11 11ลบ 4 นับ 4 ต่อให้ถึง 11 แล้วค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 นะคะ จากนั้น 2ลบ 3 ไม่ได้ไปยืม 4 4 เหลือ 3 2 เป็น 12 12ลบ 3 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เหลือ 9 จากนั้น 3ลบ 1 1 2 3 เหลือ 2 ข้อที่ 2 ได้คำใบ้มาแล้ว ต่อมาข้อที่ 3 3ลบ 6ไม่ได้ไปยืม 0 0 ก็ไม่มี 0 ไปยืม 5 มาให้ 5 เหลือ 4 0 เป็น 10 ค่ะ จากนั้น 3 ไปยืมได้แล้ว 10 โดนยืมไปเหลือ 9 3 เป็น 13 นับ 6 ต่อให้ถึง 13 6 และ 7 8 9 10 11 12 13 เหลือ 7 นะคะ 9ลบ 4 4 5 6 7 8 9 เหลือ 5 จากนั้น 4ลบ 1 เหลือ 3 ข้อที่ 4 ก็ลบไม่ได้เหมือนกัน1เหลือ 0 3 เป็น 13 นับ 7 ให้ถึง 13 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 เหลือ 6 ค่ะ 0 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืม 8 8 เหลือ 7 0 เป็น 10 5 6 7 8 9 10 5 เหลือ 5 7 ลบ 3 นับ 3 ต่อ 4 5 6 7 เหลือ 4 นะคะ มาดูข้อที่ 5 ค่ะ 7 ลบ 9 ไม่ได้ ไปยืม 4 4 เหลือ 3 7 เป็น 17 ต้องตัดทิ้งด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวลืม 17 ลบ 9 นับ 9 ต่อเลย 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 เหลือ 8 จากนั้น 3 ลบ 4 3 ลบ 4 ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันน้อยกว่าไปยืม 9 9 เหลือ 8 3 เป็น 13 ลบ 4 นับ 4 ถึง 13 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ เหลือ 9 จากนั้น 8 ลบ 5 5 6 7 8 เหลือ 3 โอเค มาดูข้อที่ 6 กันค่ะ ใกล้จะจบ 8 ข้อแล้ว เหลืออีก 3 ข้อ ข้อที่ 6 3 ลบ 5 ก็ไม่ได้เพราะน้อยกว่า ต้องดูด้วยนะว่าน้อยหรือเยอะ ยืม 7 เหลือ 6 3 เป็น 13 13 ลบ 5 นับ 5 ให้ถึง 13 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 เหลือ 8 นะคะ 6 ลบ 1 เหลือ 5 6 ลบ 2 2 3 4 5 6 เหลือ 4 ข้อที่ 6 ตอบ 458เหลืออีก 2 ข้อสุดท้าย ข้อที่ 7 563 ลบ 158เอ้ยโทษทีค่ะเด็กๆ 157 นะคะ เราทำการลบเลยค่ะ ในหลักหน่วย 3 ลบ 7 ไม่ได้ ไปยืม 6 6 เหลือ 5 3 เป็น 13 7 8 9 10 11 12 13 เหลือ 6 5 5 ลบ 5 เหลือ 0 5 ลบ 1 เหลือ 4 ข้อสุดท้ายแล้วสู้ๆ 1ลบ3ไม่ได้ไปยืม 4 4เหลือ 3 1เป็น 11 11ลบ3 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหลือ8นะคะ3ลบ4ไม่ได้ไปยืม8 8เหลือ7 3เป็น13 13ลบ4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เหลือ9ส่วน7ลบ5 5กำมือไว้6 7เหลือ2ทีนี้พอเราได้คำตอบ8ข้อแล้วเขาจะให้เราเอาคำตอบ8ข้อนี้ไปหาตัวที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะข้อที่1ก็คือ278ข้อที่2 297ข้อที่3 357ข้อที่4 456ข้อที่5 398ข้อที่6 458ข้อที่7 406ใช่ไหมคะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่8 298นะคะค่ะเด็กๆเรานำผลลัพธ์ที่ได้มาถอดรหัสกับตัวอักษรต่อไปนี้นะคะครูก็ทำแต่ละข้อออกมาเป็นตารางให้นะคะส่วนเด็กๆดูในหนังสือที่เราทำแบบฝึกหัด8ข้อไปได้เลยเด็กๆมาดูข้อที่1มาดูข้อที่1คำตอบก็คือ278ใช่ไหมคะ278เราก็มาไล่ดูตัวอักษรที่เป็น278คือตัวไหนคะเราเห็นแล้ว278ก็คือตัว H ตัว H ก็คือข้อที่1เราเติมลงไปเราก็มาดูช่องที่อยู่ข้างล่างกันว่าตัวไหนคือเลข1ที่อยู่ด้านบนเนี่ยตัวไหนคือเลข1จะเห็นได้ว่าตัว H เราจะมาเติมตัวท้ายสุดนะคะเขียนลงไปจากนั้นข้อที่2ข้อที่2ตอบ297 297เรามาดูค่ะไล่ดูเลย297อยู่ไหนนะ297เจอแล้วค่ะก็คือตัว M นั่นเองตัว M ก็คือข้อที่2เรามาไล่ดูข้างล่างเลยตัวเลข2อยู่ไหนโอเคเจอแล้วเราจะเขียนตัว M ไว้ตรงนี้นะคะเขียนลงไปเลยค่ะจากนั้นข้อที่3 357 357 อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ เจอแล้วใกล้ๆนี่เอง 357 ก็คือตัว O เราจะมาเติมตรงไหนเอ่ย ข้อ 3 เจอแล้วตรงนี้นี่เองตัว O มาถึงข้อที่ 4 แล้ว 456 มาไล่ดูเลย 456 456เจอแล้วค่ะ ก็คือตัว T นั่นเอง เราเอามาเติมเลย เติมตรงไหนข้อที่ 4 ตรงนี้ค่ะ เติมลงไปตัว T จากนั้นมาดูตัวข้อที่ 5 398 อยู่ตรงไหนนะ ตัว L ค่ะ 398 ตัว L เราจะต้องมาเติมตรงไหน ไล่ดูเลย ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ เอาตัวแรกเลย โอเค L จากนั้นข้อที่ 6 458 นะ 458 เจอแล้ว ตัว E นะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เราก็เติมตัว E ลงไป ข้อที่ 7 แล้วค่ะ ข้อที่ 7 แล้วค่ะ 406อยู่ไหน มี 2 ตัว อันนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้ตัว V นะคะ ข้อที่ 7 ก็คือตัว V เติมลงไปตรงนี้เลย และสุดท้ายข้อที่ 8 298 ก็คือตัว A นั่นเอง แล้วเรามาเติมข้อที่ 8 ตรงนี้เลยนะคะ ตัว A อ้าว ตัวภาษาอังกฤษคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยนะเด็กๆอ่านว่าอะไรตัวแรกเลยคำว่าอะไรเนี่ยคำว่า love ใช่ไหมคะ love ที่แปลว่ารักนะคะ แล้วก็ต่อมาคำนี้คำว่า math คำว่า math แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ แสดงว่าถอดรหัสออกมาได้คำว่า love math ก็คือรักวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะใครทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วหน้า 67 68 69 ถ่ายรูปนะคะ ส่งทางไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์หรือทางสคูลไบได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ